สวัสดีค่ะทุกคนในวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบหก ข้อ A ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องอ่านคำสั่งก่อนนะคะ เขาบอกว่า write the missing words write คือเขียน the missing missing หายไป อะไรหายไปล่ะ word คือคำ เติม s ก็คือคำหลายคำใช่ไหมคะ ให้เติมคำที่หายไป นักเรียนมาดูหัวข้อข้างบนก่อนนะคะ present present ในที่นี้เป็นปัจจุบัน แปลว่าปัจจุบัน รูปย่อคือช่องที่หนึ่งนั่นเอง ต่อไป past past ก็คืออดีต รูปย่อเป็น verb two นะคะ สุดท้ายค่ะคือ activities activities ก็คือกิจกรรม กิจกรรมหรือก็หรือสิ่งที่นักเรียนทำนั่นแหละ เขาจะให้เติมช่องว่างให้ถูกต้องใช่ไหมคะ เติมช่องว่างให้ถูกต้อง และนักเรียนจะต้องเติมช่องว่างในช่องที่เป็นกิจกรรมให้ถูกต้องด้วยนะคะ อันดับแรกเรามาดูสองช่องตรงนี้ก่อน ช่องสีเขียวแล้วก็ช่องสีแดงก่อนนะคะ คำที่เขาให้มาคำแรกคือ eat eat แปลว่าทาน ช่องที่สองหรือ verb two ของทานคือ ate ต่อไปค่ะ set set ก็คือปล่อย ช่องหนึ่งของ set กับช่องสองจะเขียนหน้าตาเหมือนกันเลยคือ set นะคะ ต่อไป give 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 แปลว่าให้หรือถวาย ช่องที่สองคือ gave watch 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 แปลว่าดู หรือชมก็ได้ ช่องที่สองของ watch เติม ed เข้าไปนะคะ เวลาเราออกเสียงเราก็จะเป็น t watched watched ต่อไปค่ะคำว่า got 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 แปลว่าได้รับ ช่องที่หนึ่งของ got คือ get next paid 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 แปลว่าจ่าย ช่องที่หนึ่งของ paid ก็คือ pay ต่อไปค่ะคำว่า spend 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 แปลว่าใช้ ใช้เวลาหรือเงินนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับคำว่า use นะ use นั้นก็คืออีกคำหนึ่งก็คือใช้เหมือนกัน แต่จะใช้ทั่วๆไป แต่ถ้าใช้เงินกับใช้เวลาจะใช้คำว่า spend ช่องที่สองของคำว่า spend เปลี่ยนจาก d เป็น t ต่อไปค่ะ Set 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 off set off ไม่ว่าอดีตปัจจุบันก็ใช้คำว่า set เหมือนเดิม คำนี้ set off แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าจุดไฟ หรือก่อไฟก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ have have แปลว่า มีหรือกินหรือทานก็ได้ มีหลายความหมายตามบริบทของมันเหมือนกัน อดีตของ have คือ had ต่อไปคำนี้คือคำว่า cleaned cleaned clean แปลว่าทำความสะอาด ช่องหนึ่งตัด ed ออกค่ะ ก็จะเป็น clean clean โอเค เรามาดูช่องสุดท้ายฝั่งสุดท้ายตรงนี้กันบ้าง ว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะคะ มีกริยามาให้นักเรียน และให้นักเรียนเนี่ยเติมคำให้ถูกต้องนะคะ โดยเนื้อหาจะเป็นวัฒนธรรมไทยแล้วก็วัฒนธรรมจีนนะคะ จะอยู่ในบทที่หนึ่งเลย เรามาดูบรรทัดแรกกันนะคะ Eat lots of eat ก็คือกิน หรือทาน ทานมากมาย เราทานอะไรมากมาย เราทาน food คำตอบคือ food ค่ะ ต่อไป set animal set animal set animal คือปล่อยสัตว์ จุดๆๆเราปล่อยสัตว์เพื่อให้อะไร เพื่อให้มันอิสระก็คือคำว่า free นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ give food to give food to ก็คือถวายอาหารให้ หรือให้อาหารแก่ แต่ประเพณีไทยเวลาวันสำคัญเราไปใส่บาตรนะคะ ข้อนี้ต้องเป็น monk give food to the monks ก็คือใส่บาตรนั่นเองครูฝนขอยึดช่องที่หนึ่งแล้วกันเนาะช่องที่เป็น present Watch the lion ดูสิงโตจุดๆ lion dance Get money in วันตรุษจีนนะคะ เราได้เงินในซองอะไรเอ่ยในอะไรในซองจดหมายสีแดงก็คือในอั่งเปานั่นเอง อั่งเปาภาษาอังกฤษก็คือ red envelope ต่อไปค่ะ pay respect to pay respect to ไม่ได้แปลว่าจ่ายความเคารพ แต่แปลว่าให้ความเคารพนะคะ วันสำคัญเราไปให้ความเคารพใครเอ่ย คนที่อายุน้อยกว่าเราไหม ไม่ เราก็ต้องให้ความสำคัญหรือไปเคารพคนที่อายุเยอะกว่าเราก็คือเป็นญาติเรานั่นเองก็คือ older relatives ต่อไปค่ะ spend time with วันสำคัญเรา spend time กับครอบครัวกับญาติบุคคลต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็คือ relative ต่อไปค่ะ ข้อนี้ Sets off firecrackers Sets off firecrackers ก็คือจุดประทัดในเทศกาลตรุษจีนนั่นเองค่ะ Have water have water มีน้ำจุดๆ ก็คือเล่นน้ำในช่วงสงกรานต์นะคะ คำนี้เติมว่า fight fight ต่อไปค่ะ clean the house clean the house ก็คือทำความสะอาดบ้านไม่มีเราก็ไม่ต้องเติมค่ะ โอเค นักเรียนถูกกี่ข้อคะ คอมเมนต์บอกครูฝนหน่อยนะ สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ Thank you for watching.